สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้พามาดูกระท่อมนะครับ พามาชมทุเรียนครับ เพิ่งลองปลูกใหม่ครั้งแรกเลยครับ ตอนนี้ก็ ช่วงหน้าฝนครับ ปัญหาที่เจอก็คือพวก ใบจุด ใบรา ใบสนิม โคนเน่าใบเน่าก็ยังไม่เจอนะครับ แต่มีอาการคือนะครับใบจุด ใบจุด ใบจุด ใบหยิกใบอะไรนะ ใบจะหยิก เห็นไหม การคือแบบนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือ ไปเอาเชื้อไคโตโดมานะครับ มา โรยเนาะรอบๆโคน หรือฉีดพ่นตามใบก็ได้นะครับ ฉีด ต่อเนื่อง 5-7 วันนะครับ ก็รอดูครับว่าจะแก้ได้ไหมเนี่ยใบไหม้ ช่วงหน้าฝนครับโรค ของพืช จะเยอะมาก ก็ลองแก้นะครับของไคโตเดอร์มานะครับ เป็นเชื้อที่ เป็นปฏิปักษ์กับเชื้อราเชื้อที่ไม่ดีเนาะที่ทำให้ต้นไม้เรา เป็นโรคได้ เชื้อตัวนี้เขาก็จะไปกิน พวกเชื้อรา ที่ทำให้เป็นโรค เราก็จะโรยไว้เงี้ยโรยไว้เฉพาะตอนแดดอ่อนๆนะครับ หลัง 4 โมงเย็นก็ได้ เพราะถ้าแดดร้อนๆจะทำให้เขาตายได้ ก็ลองหาแก้ดูครับวิธีมีหลายวิธีนะ แต่ผมก็ลองดูไว้ ที่ว่าเห็นเขาทำก็คือเชื้อไคโตโดมาอะไรพวกนี้ นี่ครับปลายใบไหม้ ใบจุดนะครับ เหลือง ช่วงหน้าฝนครับโรคเยอะมาก นี่ครับใบหยิกใบงอ นี่ก็เป็นปีแรกนะครับที่ ทดลองปลูกเลี้ยงกับตะกร้าเหมือนเขาดูเนาะ อันนี้ก็ ตอนซื้อมาก็ ต้นก็เล็กกว่านี้นิดนึงครับ แล้วก็เลี้ยงไปใบใหม่ก็มาประมาณเดือนกว่า ใครมีวิธีแนะนำแก้ แบบนี้แก้โรคแบบนี้แนะนำคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับ ว่าต้องทำแบบไหน ช่วงนี้หน้าฝนเชื้อรามาเยอะแยะโรคต่างๆ ของพืช ก็เลยไปค้นคว้าและสอบถามเขาดูเนาะเขาบอกให้ใช้เชื้อไคโตโดมา ช่วยได้นะ นี่ครับเป็น ผงนะครับ เนี่ยแบบนี้ สั่งซื้อมาได้นะครับ ข้างในก็จะเป็น เชื้อนะครับ ก็โรยโรยรอบๆนะครับ น่าจะทำจาก ที่ไปดูมาก็คือจากข้าวบอกครับใช่ไหมแล้วเอาเชื้อสดมาเท แต่นี้เห็นเขาว่าเพาะจากห้องแลบอย่างดีเลยครับ ก็เลยเอามาลองใช้ดู 5-7 วันก็ฉีดพ่นเรื่อยๆครับผมบอกนั่นแหละจนแบบอาการต้นไม้ดีขึ้น ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ อันนี้คือ ใหม่เลยครับ ครั้งแรก ที่ลองปลูกดูเห็นเขาปลูกกันเนาะไปดูเดินดูตามงานเกษตรมาก็ เห็นเขาเลี้ยงกับตะกร้าก็มีแต่ต้นใหญ่ๆนะ ก็เลยลองดูเลยครับ ลงทุน ชุดนี้ก็ประมาณเท่าไหร่วะ 5,000 ครับทั้งตะกร้าทั้ง ดินก็เอามาผสมครับแล้วก็ขุดหน้าดินแถวบ้านเรา พวกปุ๋ย รองพื้นก็ใส่นะครับ แล้วก็อะไรนะ สารกันแมลงก็ใส่ไว้ในตะกร้านะ ฝากกันด้วยนะครับ ฝากกดคอมเมนต์กดซับกดติดตามให้ด้วยนะครับ แนะนำได้ครับสำหรับผู้รู้ที่ปลูกทุเรียนมายาวนานก็แนะนำได้นะครับ ทางใต้ก็แนะนำได้นะครับ ทางตะวันออกที่ปลูกกันเยอะๆ ผมอยู่ทางอันนี้ครับทางภาคอีสานนะครับสุรินทร์แต่ศรีสะเกษก็ปลูกได้เยอะนะครับ ได้ดีด้วย ก็แนะนำกันได้ครับท่านผู้รู้ ว่าต้องแก้ไขโดยวิธีไหนครับ ถ้าเจอปัญหาแบบพวกใบหยิก ใบงอ ใบจุด แต่ รากยังไม่รู้ว่าเน่าหรือเปล่าครับ แต่ก็ กันไว้แล้วโรยโรยนะนี่ครับ ใช้ตามที่ว่าไปค้นคว้ามาจากโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ สวัสดีครับ